เราล้างก้ามปูสักน้ำสองน้ำนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปต้มกันเลยครับเพื่อนๆ สวัสดีจ้าเพื่อนๆช่องวาซาจ้า หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ วันนี้จะมาต้มปูก้ามปูยักษ์ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ะ เดี๋ยวจะต้มเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวก่อนอื่นตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะคะเดี๋ยวเราไป ล้างปู ทำความสะอาดแล้วก็ เอามาต้มได้เลยค่ะ หลังจากเราล้างก้ามปูแล้วนะคะน้ำเริ่มเดือดใส่ไปเลยค่ะเพื่อนๆ ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากต้ม ง่ายๆค่ะเพื่อนๆ ทาน ก้ามปู เยอะมากเลย ก้ามปูนี่เขาก็จะสุกง่ายนะแต่เราจะต้มเขาสักยี่สิบนาทีพอค่ะ เดี๋ยวมาดูอีกทีจ้า ค่ะเพื่อนๆหลังจากเราต้มมายี่สิบนาทีแล้วนะคะ ก้ามปูเราก็ใช้ได้แล้วค่ะตักออกเลย วันนี้ต้มกระมังเบลอเลยค่ะ ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ด กล้ามใหญ่มาก หลังจากนั้นก็จะมาต้มปูม้าต่อเลยค่ะเพื่อนๆ ขยำมัน เดิมๆว่าจะดองนะคะไม่ดองแล้วค่ะปูดองมีเยอะจ้าเพื่อนๆ ต้มทานเลยค่ะปูม้าต้มง่ายค่ะใช้เวลาไม่นานจ้ะ เดี๋ยวมาดูอีกทีค่ะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆปูม้าของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตักออกเลยจ้า ค่ะเพื่อนๆ ปูม้าต้มกับก้ามปูยักษ์ ก็เสร็จแล้วนะคะ มาทานด้วยกันจ้ากับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ แซ่บๆ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้า โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ